สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับ เอามาฮอดแล้วครับน้ำหนาว มาถึงน้ำหนาวแล้ว รวบรัดตัดตอนไปเลยพี่น้อง มาขึ้นดูกลางตลาดเลยครับมื้อนี้ โอ้บรรยากาศครับเย็นจ้อยจ้อย เส้นนี้เห็นที่ไปทะลุลมเก่าได้เด้พี่น้อง อาจจะไปทะลุลมเก่าครับ เมืองเลย ได้ครับนี่ ลมเก่าอีกเก้าสิบสองกิโล เมืองเลยร้อยห้าสิบโลครับมันที่ไปสอดกันได้ครับพี่น้อง ทยอนภูเรือ ช่วงนี้ครับ คนก็สิขึ้นมาหาเล่นหาเที่ยวหลายอยู่พี่น้อง ช่วงหนาวเนาะครับเนาะสิมาตั้งเต็นท์กัน เริ่มเจริญไปหลายแล้วครับน้ำหนาว มีแหล่งท่องเที่ยว ขึ้นมา หลายหม่องหลายบอนแล้วพี่น้อง ไปครับผมสิพาเข้าไปเส้นภูกระดึง หม่องท่องเที่ยวครับ ไปภูกระดึง แต่ว่ารถข้ามบ่ได้เด้ครับตั้งพี่ ข้ามภูกระดึงบ่ได้ครับ รถจอดไว้ข้างล่างครับ แล้วก็ขึ้นไปเทิงสันเขา อ่าที่มีหม่องกลางเต็นท์ครับหม่องท่องเที่ยวอยู่เทิงที่ว่าสร้างมาทำลายคนล่ะครับที่ว่าเพิ่นออกข่าวนะครับ มันสิขึ้นได้ทั้งสองฝั่งครับอาจจะมีลูกหาบ มีลูกหาบขึ้นอ่าเพิ่นหาบมีคนหาบของหาบหยังขึ้นแนวนะครับ คลิปนี้ชมกันไปครับ เพราะว่าสิเป็นไม้ครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับไม้ต่างๆอยู่เทิงน้ำหนาวนี่สิหลายเด้ครับ แห่งต้นสนต้นคริสต์มาสแห่งงามหลายครับ ช่วงนี้ครับฤดูมะขามหวานครับกำลังออก มะขามหวานครับกำลังออกหลายครับช่วงนี้ ที่มีหม่องเที่ยวหม่องกินกาแฟเป็นร้านอาหารหม่องพักพิงหลายครับเนี่ย แต่ละหมู่บ้านครับ สำหรับสายลุยเนาะครับเนาะ สายลุย มักแคมปิ้ง ธรรมชาติแบบบ้านๆครับ มาได้เลยครับจิบกาแฟยามมื้อเช้าครับหนาวๆยามมื้อแลงก็ย่างหมูกินนะครับโอ้สุดยอดแล้วครับบรรยากาศหนาวๆนี่ ทางก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ทั้งหม่องรับซื้อ มันรับซื้อปาล์มรับซื้อยางครับเยอะครับ อยู่ข้างบน ข้าวโพด เศรษฐกิจครับการเกษตร รถไถทั้งพี่มีตะแกรงหน้าตะแกรงหลังพร้อมเด้พี่น้อง ต้องใส่ทั้งหน้าทั้งหลังพร้อม ข้างหน้านี่เป็นร้าน เป็นร้านรับซื้อยางครับน่าจะเปิดประมูลรับซื้อยางครับโอ้กองเต็มแล้วครับนะ ยางเต็มเลย บรรยากาศพี่น้อง ช่วงนี้หนาวๆครับ ช่วงนี้หนาวๆใบไม้ก็กำลังเปลี่ยน ผลัดใบเนาะครับเนาะ เนี่ยครับสังเกตเบื้องรถเพิ่นครับ อ่ารถไถแถวแถวนี้เราก็ติดต่อ ต่อคันล้อออกมาอีกหลายเด้ครับบ่แม่นว่า ใส่แบบบ้านๆเฮาเด้ครับ อ่าล้อเพิ่นนี่ทางออกครับ ล้อเพิ่นนี่ทางออก เพราะว่าเอาไว้ถ้า แล่นเทิงภูครับ อ่าล้อเพิ่นนี่ทางออกบ่บ่ได้ใส่ ธรรมดาแบบบ้านเฮาเด้ครับ มีต่อ ต่อเพลาออกอีกครับ มีเกือบทุกหลังคาเรือนครับรถไถ จ้างบ่ไหวหรอกพี่น้องทุกมื้อนี้ มีเก่ามีใหม่ก็ยังดีครับเพราะว่า มันต้องได้ใช้ครับ ส่วนมากครับคนใต้ครับที่ขึ้นมา มันราคาน้ำหนาวสองบาทสามสิบบาท สองบาทสามสิบตังค์ ขายเท่าใดเหรออีพอ โรงงานซื้อสองบาทห้าสิบ โรงงานก็กดราคาบักคักหนึ่งพี่น้อง ชาวใหญ่ชาวไร่ก็แย่เลย โอ้น่าจะเป็นรถเลยโค้ง ช่วงปีใหม่บ่ ท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวหลายครับ ช่วงปีใหม่ ช่วงนี้หนาวอีหลีเด้พี่น้อง บ่ายสามโมงนี่ ต้องอยู่ในประมาณสิบหกองศาแล้วสิบห้าสิบหกองศาแล้วครับ โอ้ใบยางก็กำลังหล่น แดงเต็มอยู่พี่น้อง โอ้ซ้ายมือนี่ปลูกสับปะรด บ่มีน้ำมันคือสิขึ้นเหรอ อ้าวเฮาเลี้ยวเข้านี่แล้วครับ เลี้ยวขวาครับ อืม ตรงไปก็จะออกคุณแล้วครับไป ลุมเกาครับ เบิ่งดอกไม้เด้อพี่น้องกำลังงามโอ้ เพิ่นก็เอิ้นดอกอิหยังนี่ดอกซากุระติ งามแท้ เขาซอยครับ ช่วงนี้นะบักขามหวานออกแล้วพี่น้อง เนี่ยครับผมมักบรรยากาศแบบเนี้ยครับวิวแบบเนี้ย มันเหมือนฝนจะตกแต่มันก็บ่ตกเลยพี่น้องมันเป็น มัน อยู่ทั้งภูนะครับเนาะมันใกล้เมฆ มองขึ้นก็ขึ้นมองลงก็ลงไปจังซี่แหละครับ นี่ผมแยกออกจากทางหลัก ที่ที่ไปโลมแล้วครับ อันนี้ก็ที่เขาน้ำหมู่บ้านครับ ไปเบิ่งวิถีชีวิต คนทั้งเขาครับ น้ำหนาว นี่ครับเป็นจังหวัดขึ้นเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยครับนี่น้ำหนาวนี่ เนี่ยครับทั้งขึ้นทั้งลงพี่น้อง ข้างหน้านี่เป็นจุดชมวิวอีกหม่องหนึ่งครับที่งามครับ ถ่ายช่วงพระอาทิตย์ขึ้นครับ แต่เพิ่นนักบ่ได้เฮ็ดเป็นหม่องท่องเที่ยวนะพี่น้อง มันเป็นแค่ลานจอดรถเขาเจ้ามานอนพักเนี่ยครับหม่องเนี่ยครับซ้ายมือเนี่ยครับ มันสิมองเห็น งามครับ เห็นบรรยากาศ ชาวไร่เฮ็ดหลายอย่างครับ อยู่กับร้านรับซื้อมันครับ ภูกระดึงอยู่ข้างหน้าพี่น้อง นี่ครับภูกระดึงครับ เป็นภูเดียวกันหน่วยเดียวกันครับ ที่ว่าสร้างขึ้นไป อ่าทำลายคนนะครับ สร้างป่าขึ้นไปทำลายนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ เนี่ยครับ ภูนี่แหละครับนี่ ซึ่งรถอาจสิบ่เห็นเป็นภาพใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ ครับ นี่แหละหัวหมู่นี่แหละครับ วิวพี่น้อง เป็นทางลงครับ อันนี้คือขาลงครับ มีรีสอร์ทครับหม่องเที่ยวหม่องพักเป็นร้านอาหารครับ แล้วก็เป็นบ้านเป็น โอ้หลายอย่างครับอยู่ในในนี่ครับ ได้มักเล่นมักมาท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแบบนี้ครับ น้ำหนาวครับเหมาะที่สุด เลี้ยงๆกันต้นยางเลยพี่น้อง ไอ้ไส้มือนี่ในบ้านนี่ต้นดอกไม้อยู่ครับ แต่ว่า เลี้ยงอยู่กลางทุ่งคุณครับ ต้นยางครับ นี่ครับข้ามไปพุ่นก็เป็นเมืองเลยครับ ภูกระดึง เขตเมืองเลยครับ นะครับต้นสน ต้นคริสต์มาสต้นสน ต้นสนใหญ่ สังเกตรถเขาเขาเจ้าครับเนี่ยครับมีเป็นแบบนี้ครับใส่หน้าหลัง อันนี้รถขี่ยางเลยพี่น้อง เอ๊ะแล้วยางมันฤดูใบไม้ผลิ แล้วเขาจังกรีดได้อยู่บ่ครับ ต้นมันสิบ่เป็นหยังดิต้นมันบ่ตายดิ เลี้ยงยางผมก็บ่เคยรู้เลี้ยงเลยครับบ่ มีแต่แล่นซื่อๆ ก็ห้อยเพิ่นกรีดอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าช่วงหน้าหนาวนี่เพิ่นว่ายางออกดีเพิ่นว่าจั่งซี้แหม ไกลบ่พี่น้องหม่องเขามาเอามัน สุดเขตไปแล้วครับ สุดเขตเลย ร้านข้างหน้าก็เป็นร้านรับซื้อขี้ยางครับ ยางก้อน เปิดประมูลยางครับ เต็มเลยพี่น้อง ซ้ายมือนี่ครับ เป็นร้านรับซื้อมันครับ ของเฒ่าแก่นี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นบ่มาซื้อครับปีนี้ เพิ่นบ่มาซื้อ เบิ่งแล้วน่าสิได้มาใหญ่เอา ตาสั่งออกแล้วครับ ถ้าว่านั่นก็สิขายต่อ กิจการเนาะครับเนาะ วังกวางตรงไปครับเอาเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา ไปทั้งพี่ครับไปทั้งพี่ไปทั้งขวาพี่น้องไปทั้งขวา อ่า พุ่นละครับต่ำคูกระดึงเขตเมืองเลยพุ่นแล้วครับพี่น้อง รถขี่ยางครับนี่ ยางราคาดีกว่ามันไหมพี่น้องปีนี้ แป้งเปอร์เซ็นต์ดีครับ มันน้ำหนาว สามสิบกว่าครับ สามสิบห้าสามสิบหก เส้นแป้งดีครับ ข้างล่างซื้อราคาสองบาทไปได้พี่น้อง จุกเลย ผมเปอร์เซ็นต์แป้งบ่มี เบิ่งทางมาของมันนะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นแล้ว ชัดเจนเลยครับบัดนี้ เนี่ยครับ ภูกระดึงครับ ภูหน่วยนี่ครับผมที่ว่านักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวครับอยู่ทึ่งยอด ที่ว่าต่างป่าเพิ่นมา ลงมาทำลายนักท่องเที่ยวหรอครับ อ่าในห้วยในห้วยน้ำเป็นคลองเป็นห้วยเป็น ห้วยน้ำเป็น เลาะๆอันนี้ที่มี ก่อไผ่มีอย่างเนี่ยสร้างลงมากินน้ำเรื่อยครับ เพิ่นก็ว่าบ่ได้ทำลายคนเนี่ยครับแต่ว่าลงมากินกันเรื่อยครับลงมากินน้ำ ติดติดกับหมู่บ้านนี่แหละครับใกล้ๆกับหมู่บ้าน เพิ่นก็ได้ยินเสียงได้อันนี้อยู่ผู้เพิ่นเห็นก็เห็นประจำแล้วครับเพราะว่า พื้นที่นี่มันลงมาแล้วครับเพราะว่าใกล้กับภูครับ สร้างป่า ก็สิลงมากินน้ำครับในห้วย เฮาแล่นลงไปนี่เฮาสิไปพ้อห้วยเด้พี่น้อง เป็นสะพานกลางหมู่บ้านเลยครับแต่ว่า เขาก็บ่ได้เขามากินอยู่ใกล้หมู่บ้านหรอกครับ แต่เสียงเขาฮ้องเขาเสียงดังได้ยินชัดเจนนะครับเพราะมันอยู่ใกล้ แต่มันก้องพร้อม เสียงก้อง อยู่ในป่าเนาะครับเนาะ เป็นหมู่บ้านอีกหมู่สุดท้ายครับหมู่นี้ หมู่บ้านหมู่สุดท้ายเลยครับ แต่ว่าแปลกได้ครับ คนทั้งน้ำหนาวนี่ มันหนาวก็จริงอยู่ครับแต่ว่ามันบ่แตกได้พี่น้องบ่เคยอยู่ข้างล่างได้พี่น้อง ข้างล่างนี่แตกครับข้างบนนี่ขาเพิ่นบ่แตกเด้ เนี่ยครับต้องวิบากจังซี่ครับเนี่ย ลุย บ้านไร่ใต้ครับเดิน เราต้องขึ้นเกียร์หนึ่งแน่เลยหมองนี้ครับ เนี่ยครับที่มีรถขายกับข้าวอาหารสดครับลงมาขาย เนี่ยครับห้วยพี่น้อง นี่คือห้วยครับ เนี่ยครับห้วย เป็นหมู่บ้านใหญ่เติบได้พี่น้องอยู่ในนี่ เป็นหมู่บ้านใหญ่ แล้วก็เป็นหมู่บ้านสุดท้ายครับที่อยู่สุดเขาแล้วก็ ต่อจากนั้นก็คือมีแต่ภูเขาล้อมรอบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวช่วงใบไผ่เปลี่ยนใบแล้วแล้วใบไม้ออกแล้วครับสร้างจังสิลงมากินหลาย เนี่ยครับติดเลยครับนี่ใกล้ๆบ่ไกลเด้พี่น้อง แต่ประคามหวานครับ ขามหวานมะขามหวาน อ่าหอดแล้วครับ ถึงลานเราแล้ว เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับ บ้านหลังนี้ครับเบิ่งวิวดูครับ สุดยอดแล้วครับหน้าหนาว ถึงลานรับซื้อเราแล้วครับ ขึ้นยังไงเนาะรถพ่วง เอาสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคนบ้านๆสวัสดีครับ